รีวิวเกมห่วยกูสุดแทบตายหา NPC ไม่นั่งขอทานเฉยชมรับชมเลยครับ Relic Keeper หรือผู้ปกป้องวัตถุโบราณ อันนี้มันหน้าปกเกมหรือว่าโลโก้ยูทูบเบอร์กันแนวเนี่ย <laughs> ผมอ่านรีวิวดูแล้วเหมือนมันจะ spoil เกมไปหน่อย งั้นไปดูความเหี้ยกันเลยดีกว่าครับทุกท่าน รออะไรจะ สี่ เค ไปเลยครับ โอเค นี่คงเป็น relic ที่ต้องปกป้องสินะ และนี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย อย่างกับมีคนกำลังเชื่อมเหล็กอยู่ข้างหลัง เฮ้ยเดี๋ยวสมัยนั้นมันมีแล้วเหรอวะ เมนูเรียบง่ายไม่มี option เหมือนเกมกากๆเกมอื่น เอาลุยเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะ มึงนี่ก็ทะลุกำแพงไม่เกรงใจกูเลยนะไอ้เหี้ย แล้วนี่มึงมาขอทานเหี้ยอะไรวะเนี่ย เมืองไม่จะชิบหายลงมาขอเงินอะไรของมึงเนี่ย ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่าเกมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะก้มหัวจนสุดได้ แม่งโคตรน่ารำคาญเลยวะ เอ ไอ บอกผมว่า
ก้มไม่ได้แต่เกมนี้กูอยากคุกเข่าขอชีวิตเลย
ไปพวกเราจะพวกตีมันโว้ย มึงจะสิงร่างกันทำไมวะเนี่ย นี่มันก็สามัคคีเกินไอ้เหี้ย นี่นะครับ relic ที่เราจะต้องปกป้อง แล้วมึงจะทำอะไรเนี่ย อ้าว แล้วทำไมมึงไม่ มึง เดี๋ยว ทำไมมึงไม่ตีอ่ะ เอาไอ้เหี้ย อยู่ดีก็หยุดตีเฉย อะไรของมึงวะ นี่เสียงกอบบินเกมมึงเหรอวะเนี่ย แม่งโคตรหลอนเลย เงี้ยวเงี้ยวอะไรมึงเนี่ย เฮ้ย มึงมาจากไหนวะเนี่ย เดินชิวหลังกูเฉย อ๋อ งี้นี่เอง ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวแดงๆไปแตะ relic เมื่อไหร่ก็คือจบเกม แต่คือไอ้กอบบินตัวอื่นนะครับ แม่งเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้าน กินนอนเข้าส้วมทำห่าอะไรก็ได้ คือเหมือนมึงแบ่งหน้าที่กันชัดเจนมาก อีกตัวก็ขโมยไป ไอ้ตัวกอบบินก็สู้ไป ไอ้เหี้ยแล้วกูจะสู้ไปทำไมวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย นี่นี่มึงนี่มึงจงใจหรือมึงติดบั๊กวะกูงง จู่ๆประตูมิติก็เปิดออกแล้วก็ผมเข้าไปแล้วก็เย่ฮะ อันนี้มันอะไรวะเนี่ย เอ ไอ บอกผมว่า
เมื่อเกมไม่มีงบทำแอนิเมชันชัยชนะให้ทั้งทีม เลยสุ่มให้แค่คนเดียวพอ
ด่านสอง ไอ้เหี้ยนี่ก็มาถึงทะลุกล่องให้กูดูเลย อ้าวเฮ้ยสู้ๆอยู่ดียืนบนหัวเฉย ไอ้ relic นี่มันอะไรวะเนี่ยพอเข้าใกล้ปุ๊บมีเสียงดัง เอาละเบื่อละปิดท้ายคุณดูไอ้นี่ไปแล้วกันนะครับโอ้ยอะไรของมันวะเนี่ย ถ้าอยากดูคลิปสนุกๆแบบนี้อีกสามารถกดติดตามแล้วก็กดหัวใจได้เลยนะครับ